แบบของเลียนแบบเฮ้ยเขากดของเลียนแบบ
เอาเขากดของเลียนแบบแล้ว
มียานทิพย์เฮ้ยเขามียานทิพย์อ่ะ
เป็นโหมดทำงานคนอื่น
ฮะ
เล่นเป็นของเล็บแบบเอ้ยแล้วโจทย์ที่เราเตรียมมาล่ะไม่นะ
ไม่ต้องแล้ว ไม่ต้องเตรียมโจทย์แล้ว
คือต้องวาดอะไรคะ
ตั้งสมาธิตั้งสมาธินะฮะ
เราจะมีสมาธิกันนะคะจังหวะนี้
จังหวะนี้นะฮะ จงรับความ distorted ของฉันไปซะทุกคนสมาชิกทุกคนต้องได้รับความ distorted นี้
Wait a minute.
Distorted.
บิดเบี้ยว
ความบิดเบี้ยวอันสุดแสนจะน่าภาคภูมิใจของฉัน
อยากวาดอะไรก็วาดลงไปค่ะ
ไม่ได้ค่ะโจทย์ที่เราเตรียมมาเราต้องได้ใช้เพราะฉะนั้นเราจะลงทุน
และทุกอย่างจะกลายเป็นมินิมอลนะฮะ
มีเวลาเยอะฮะค่อยๆวาด
มีเวลาเยอะต่อไปมันก็ไม่เป็นอะไรเลยฮะ เป็นอะไรก็ไม่รู้นะฮะ จากนั้นมันก็จะกลายร่างกลายเป็นของอย่างอื่น
ใครเสร็จหนึ่งคนไม่คุณพ่อบ้านเหรอ
คุณพ่อบ้านอาจจะวาดนิดเดียวก็ได้นะได้คาดหวังแต่ตั้งใจรอจากทุกคนอยู่นะฮะ เราสมดความตั้งใจแบบสูงส่ง
ได้อันเนี้ยให้คุณหนูอัญจลีนมากเลยอะ
อะไรหยุดเดี๋ยวนี้
คุณหนูอัญจลีนต้องเข้าใจในทันทีแน่นอน
ไม่เข้าใจค่ะ ไม่เข้าใจ
เหมือนโจทย์เมื่อกี้ที่เราเข้าใจแต่เราไม่ได้เขียนไง
ไอ้ใจเย็นใจเย็นใจเย็น ยังเก็บรายละเอียดไม่ครบ เออใจเย็น
ใช้เวลาวาดนานมากเลย
ฉันจะต้องเกลียดภาพของหนูโยของคุณหนูโยแน่ๆเชื่อฉันอย่าหลงไปเชื่อใคร
อยู่แล้วนะคะล่าสุด
เฮ้ยเราว่าแบบคุณหนูต้องชอบภาพนี้ว่ะคุณหนูอัญจลีน
ไม่ชอบ ไม่ชอบได้ ไม่ชอบแล้วหนึ่งไม่ชอบแล้วหนึ่งฉันเชื่อ
ต้องชอบต้องชอบคุณหนูอัญจลีนเชื่อเราเชื่อเราเชื่อเรา
ไม่เชื่อ
ทำไมไม่เชื่อเดี๋ยวดูเดี๋ยวรอ
ไม่เชื่อโมไม่มีหลักฐาน
โอ้โหรอดูรอดูรอดู
วิธีสุดท้ายที่แท้จริง
<laughs> ไม่วาดได้ไหม <laughs> ไม่วาดรูปเจ้าจากคุณหนูโยได้ไหมมันจะต้อง distorted แน่ๆเลย
Distorted.
เหลืออีกสามท่านค่ะ
คน
ไม่ใช่ว่าคุณ
มันต้องมีคนถ่ายไหมนะ
ไม่มีวาดตาม
โอ้อะไรอะเนี่ย
ทำยังไงล่ะเนี่ย
ได้
อุ้ย
มาสวยมาก
อะไรอ่ะ
อะไรวะเนี่ย
เขารู้สึกว่ามีคนความคิดเดียวกับเขาอะ
เฮ้ยเดี๋ยวนะเราไม่ได้ว่า เฮ้ย นี่มันอะไรกันครับเนี่ย
โอ้ยเจ็บไปทั้งหัวใจ
ทำไมยังทน
ลิขสิทธิ์ค่ะลิขสิทธิ์
ลิขสิทธิ์อีกแล้ว
ไม่นะ เมื่อกี้ปลุกความเป็นศิลปินในจิตใจกันค่ะร้องเพลง
ใช่ค่ะความเป็นศิลปินในจิตใจเรียบร้อยแล้วค่ะวาดเสร็จแล้ว
โอ้ไม่นะทำไมว่าเสร็จกันเร็วจังเราจำรูปแบบของมันไม่ได้เลยขอบคุณค่ะ
ไม่ได้เลย
โอ้โห
โอ้ไม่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 
รูปภาพก็จะมินิมอลขึ้นเรื่อยๆนะคะ
มันก็จะถูกลดทอนสัดส่วนลงไปเรื่อย
ใครได้รูปต่อก็ขอโทษล่วงหน้าเลยนะฮะ
ๆ ขอโทษต้นฉบับรอไว้ก่อนเลยค่ะ
ต้นฉบับของเราสวยมาก
ฉบับเราเขาวาดมาอย่างดีแล้วเราก็วาดให้มัน distorate ได้
โอ้
อ๋อ
โอ้โห
Way to go, butthead!
เราเชื่อว่าอันนี้โจทย์จากคุณหนูโยแน่ๆเลยอะ
อ๋ออ๋อ รู้แล้ว
ฮะใครส่งไปแล้วน่ะ
ก็ว่ากันเร็วจัง
วาดเร็วจังเลย นะฮะ pattern รูปมันไม่ได้เป็นแบบนี้หรอกแต่นั่นแหละ
นะฮะมันก็ไม่ได้อยู่อย่างนี้
มันก็เป็นอย่างนั้นแหละค่ะ
ทำการวาด back to minimal
back to minimal
โอ้ เดี๋ยวใจเย็น
ไปพอจบแค่นี้แหละ หวนคืน
พยายามจะเขียนหัวตรงขาแต่เขียนไม่ได้
ๆโอ้โอ้โอ้ลายมือเละเทะแล้วล่าสุดโอ้ไม่นะ
อะไร
เราต้องวาดจริงๆเหรอ
อะไรวะเนี่ย
อะไรอะ
ไม่รู้มารู้มารู้
โอ้โอ้ยใจเย็นๆ โอ้ไม่นะไม่ทัน
อะไรอะอะไรอะคืออะไรอะเดี๋ยว
เลยวะ
สิ่งนี้ไปซะ นี่ไง ไปเลยความมั่วของฉัน ฉันเลือกเธอ
มันต้องเป็นอย่างนี้สิรูปที่เขาให้มาให้เรา
โอ้ my god my god
ใจเย็นใจเย็นทุกอย่างจะต้องใจเย็น โอเค
ไม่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 
มันเร็วขึ้นเยอะมากเลยอะ
ไม่ทัน
โอ้ไม่นะ
โอ้ my god
โอ้ยังวาดไม่เสร็จเลย
อยู่นี่
ไม่เหลืออะไรเลย
เออไม่นะ
ไม่ใครคิดโจทย์นี้วะเนี่ย
โอ้โหอะฮะ
ไม่ต้องวาดแล้วอย่างนี้
ขอบคุณ นี่ไง
แค่แหละไป
เฮ้ย
โอ้ยโอ้ยไม่ต้องวาดแล้วอย่างเงี้ย
นั่นแหละ นั่นแหละไม่ต้องวาดแล้ว
ไม่ได้วาดแล้วได้แค่เส้นเดียว
โอ้
โอ้ เธอเขียนอะไรก่อน
อ่ะพอจบ
โอ้ยโอ้ยยัง
เละเละตุ้มเละ
เดี๋ยวนี้
อะไรวะ เริ่มงงเรื่อยๆอ่ะนี่คือสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อหรือเปล่า ก็ไม่รู้เหมือนกัน
ไปเลย
อะไรก็ไม่รู้
อะไรก็ไม่รู้ ทุกอย่างเละเทะไปหมด
ใช่โอ้ย
ยังไม่หมดอีกเหรอ
ทำไมยังไม่หมด
โอ้ยเหลืออีกตั้งสองตาโอ้ my god
อะไรนะมันคืออะไรนะมันคือ
ฉันจำ pattern ภาพได้แต่ฉันไม่รู้จะวาดออกมาให้ทันยังไง
อะไรวะลืมตายละ
Back to minimal ค่ะทุกคน
ความเป็นมินิมอลนะฮะ จบ เอา
โอ้โหอะไรครับเนี่ย
ไอจะขยี้ยูให้แหลกคือ
พรุ่งนี้จะขยี้อยู่ให้แหลก
ได้โปรดอย่าแกล้งเราเลย
น้องหน้าเบี้ยวแล้วโอ้
พอแล้ว
โอ้
ไม่ต้องวาดกันแล้ว
โอ้ยโอ้ขีดเส้นไม่ทัน
ยังไม่หมดเลย
รูปสุดท้ายแล้วค่ะสู้
รูปสุดท้ายแล้ว โอเคภาพจำยังชัดเจนนะฮะจำไม่ได้แล้วค่ะรูปต้นฉบับเป็นยังไง แต่วาดแค่นี้ละกันอะ
โอ้ยกระตุกโอ้ยใจเย็น
โอ้ย
เหนื่อยมาก
มันเหนื่อยกว่าอันที่แล้วอีกอะ
เอาโชว์แล้ว
มาแล้วค่ะ
โอ้มาแล้ว
พี่น้อง
ถึงกับหอบหายใจ เหนื่อยมาก อะไรกันเนี่ย
ต้องขอโทษ
นานนานเวอร์
ขอโทษภาพต้นฉบับไว้รอก่อนเลยค่ะเราขอโทษที่เราเผางาน
ใช่เลยค่ะภาพต้นฉบับเป็นยังไงเราไม่รู้
ขอโทษทุกคนไว้ล่วงหน้าแล้วนะจุดนี้
อย่าถือสาเราเลย
เป็นจริง
ทำไมมันนานจังอ่ะ
โคตรอย่างมาก
ทำไมรูปแรกมันนานจะ
โอ้
โห
เรารู้สึกว่าที่เราได้มามันไม่ใช่แบบ
ทำไมเราไม่ได้
เราได้อันนี้
เราได้ตอนน้องย่อส่วนไปแล้ว
ใช่ค่ะ เราก็ได้ตอนนอนย่อส่วนไปแล้ว
อ๋อเรารู้แล้ว
กลายมาเป็นแผ่น
เผลอเติมอันดึงไปเรา
เทปอะค่ะ
ที่ว่าตัวละครกินชินมาเราขอโทษเป็นอย่างสูงเรา skill ไม่ถึงจริง
เดี๋ยวมันมีกินชินด้วยเหรอ
เออใช่
ใช่ค่ะมี
เราไม่
มีด้วยเหรอ
เราไม่เจอ
จริงๆค่ะ
มีด้วยเหรอเนี่ย
ไม่น่าแล้ว
แอมเบอร์อะมีแอมเบอร์
เรียบร้อย
ลอยไปแล้ว
เอมเบอร์เหรอ
คุณหมออัศรีนว่าได้เฮี้ยมากเลย
เอมเบอร์ด้วยเหรอทำไมเรารู้สึกว่าเราไม่เห็นเอมเบอร์เลย
ไม่เห็นเติมสาหร่ายให้เรา
อาจจะเป็นที่เราอ่านเหมือนเขาเขียนเป็นตัวอักษร
เฮ้ยแต่เขาไม่เอาสาหร่ายมาให้ว่ะเฮ้ยคุณหนูเลสุดยอดอุตส่าห์เพิ่มสาหร่ายมาให้
เข้าใจตรงกันนะเข้าใจตรงกันโอเคมินิมอล
ก็ยังเป็นซูชิอยู่
ซูชิซูชิเดี๋ยวนะมันมีแอมเบอร์
ก็ซูชิที่มัน
ได้อย่างได้
ปลากระเด็นขึ้นไปข้างบนนะ
เฮ้ย
นี่ก็ยังเป็นซูชิอยู่
เริ่มกลายเป็นก้อนสีส้มๆแล้ว
เราได้ทำให้มันกลายเป็นแผ่นเทปแล้วค่ะ
เริ่มเหมือนคอนแทคเลนส์เรื่อยๆอะไรเนี่ย
แล้วสุดท้ายก็กลายเป็นกลุ่มก้อนแห่งอวกาศโอเค save
เนี่ย
โอ้
เราไม่
หนูชมพู่ค่ะ
บอกว่าฮูเต่าเราเขียนมันเป็น
ทำไมเรารู้สึกไม่เจอวะ
เออวะ
เรียบร้อย
ภูเท้าเหรอ
มันเป็นโต๊ะอะไม่เป็นไรเราไม่คาดหวัง
เราว่าฮูเต่าไม่ได้
อ๋อเรานึกออกแล้ว
มันเป็นโต๊ะ
แต่ว่า
แอมเบอร์
แอมเบอร์
มันกลายเป็นแอมเบอร์
ใส่หมวก
รู้สึกนะ
ทำไมมันเริ่มย่อส่วนเรื่อย
เราไม่รู้จักแอมเบอร์เราไม่รู้จักแอมเบอร์เว้ย
อ๋อเรารู้แล้วอันนี้น้องกลายร่างได้แน่
เป็นการลด
ๆแล้วน้องก็ได้กลายร่าง และก็กลายร่าง
ๆใช่แน่ๆใช่แน่
แล้วก็กลายร่างที่คุณหนูอัญสลีนแน่ๆและแล้วก็กลายร่างโดยคุณหนูอัญสลีนน้องกลายเป็นถุงกาวแล้วก็เป็นถุงเท้าตั้งแต่นั้นเป็นต้น
ฮูเต่ากลายเป็น
<laughs>
เพราะว่ามันกลายเป็นผักกาดผักเอ้ยไอ
ไข่เอ๊ะ
อย่าโชว์เทพในโหมดนี้เพราะมันจะกลายเป็นเศษส่วนของความสิ้นหวัง
คุณหนูอัญสลีนภาพต่อไปของเราอ่ะคุณหนูต้องชอบแน่นอน
ไม่ชอบเพราะฉันไม่รู้เรื่องเลย
ต้องชอบต้องชอบ
เกิดความหวั่นไหวนั่นไงว่าแล้ว
คานาโตะซังจะรู้สึกยังไงนะ ทำเหมือนไหว
โอเค
แล้วดูเราพูดเราแล้วดูเราเขียน back to minimal
ขนมปัง
แล้วมันก็เริ่ม back to minimal
เดี๋ยวนะว่าหกนั่นซิกแพคเหรอ
ขนมปัง
ไม่นะ
โอ้ไม่โอ้ไม่คุณดู เนี่ยใส่เสื้อผ้า
ไม่นะ
คาราโตะฟังว่า
คาราโตะซังใส่เสื้อเฉยแล้วก็ไม่นะ
กลายเป็นคาราโตะซังงง
แล้วก็ไม่นะ
ความหวั่นไหวเราหาย
ขอโทษได้ไหมอ่ะ
ความหวั่นไหวเราหาย
คุณหนูไดมอนด์ก็ได้ส่งรูปนี้มา แล้วผลต่อไปที่วาดก็คือคุณหนูคิวมันก็กลายเป็นเช่นนี้ แล้วคุณหนูอัศลีอยู่ตรงไหนวะเนี่ยอ้าวคานาโตะซัง อ๋ออ่ะ คุณหนูได้ภาพต่อจากเขานี่เอง นะดู
เดี๋ยววันเลยเด็กไทย
โคนันไปแล้ว
พูดนั่นเลย
ตัว
คานาโตะซังได้หายไปแล้วตัวหายไปแล้วเกิดความหวั่นไหวมากเกินไป
ยาดมนะยาดมหอมชื่นใจของคุณดูวันได้กลายเป็นสิ่งนี้ ยาดมเปิดฝาจุกแล้วก็ดม
นะเราไม่คุ้นเลยว่าเราได้ เราไม่คุ้นเลยแฮะ
และแล้วมันก็ได้กลายร่างแน่ๆเลย คุณหนูคิวได้แปลงร่างมันกลายเป็น
โอเค
เรารู้แล้วมันคืออะไร เราคุ้นแล้ว
อันนี้แหละ
ใช่
แล้วมันก็เริ่มกลายร่าง
เราได้ต่อจากคานาโตะซังนี่เอง
ยังอยู่นะคะ
ว่ามันเริ่มพองว่าไหม
เราน่าจะเป็นคนสุดท้าย
ก็มันเริ่มอ้วนขึ้นนะ
ทำไม
แล้วมันก็กลายเป็นโต๊ะ
โอเค
ไม่นะ
แล้วมันก็จะกลายร่างเป็นโต๊ะค่ะทุกคน
แล้วก็กลายร่างเป็น
ต้องขาด้วย
คุณหนูโยอย่าใส่ไฮไลท์ข้างล่างกว่านี้อย่าใส่เงาดิ และแล้ว มันยาดมได้กลายร่างเป็นอย่างอื่นไปแล้ว
ยาดมสุดน่ารัก
กลายเป็นโต๊ะ
โต๊ะ
กลายเป็นโต๊ะที่มีอะไรก็ไม่รู้อยู่ด้านบน
มันเป็นโต๊ะไปแล้ว
กลายเป็น
ปวดแก้มไปหมดแล้ว
โอ้ยเป็นโต๊ะไปแล้วไม่ ยาดม กลายร่างเป็นโต๊ะ
เฮ้ย
ยาดมบวกฝืดฝืด
แย่วะ
ต่อไปคุณหนูลีนะ
นะฮะ ฉันคือ แล้ว
โอ้
เดมอนฉันคือ
ฉันคือ
คุณหนูอัญสลินได้วาด
เรารู้สึกว่ามันเหลือแต่แว่นนะคะตอนท้าย
ทำไมมันกลายเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้ว
เราวาดดาวไม่ทันไงมัน
สีเหลืองเป็นสี่เหลี่ยมไปแล้ว
กลายเป็นเหลี่ยมๆแล้วอ่ะ
I am และแล้ว I am
กลายเป็นเวอร์ชันภาษาอังกฤษไปแล้ว
เวอร์ชันภาษาอังกฤษนะ
ภาษาอังกฤษอะ I am
ดาวหายไปหมดเลย
โอ้ยทำมาปกลัง
สีเหลืองหายไปแล้วด้วย
คุณแยกแว่นออกด้วยเหรอไอเอ้ยย่อแล้วอันนี้ย่อแล้วย่อแล้วเราก็เลยย่อ จาก เวอร์ชัน I am
ก็บอกว่าอย่าลงแรงเงา
เป็นไอ
ไอเหลืออะไรอย่างเดียว
ไอคือแว่นนะฮะ I am เอาแว่น สายะ นี่คณะโตสังนะฮะและแล้วสิ่งที่ได้กลับมา นั่นก็คือ
รู้แล้วว่ามันลดความสัดส่วนมายังไง
สลับข้าง
ลดแรงมากเว้ย
เราว่าแล้วเราได้ต่อจากคุณหนูฟุกาเนะแน่นอน
เราได้ต่อจากใครวะเนี่ย
เรารู้แล้วเราได้ต่อจากคุณหนูได้ว่าได้เลย
นั่นแล้วหนึ่ง แล้วใครได้ต่อจากนั้นคุณหนูสาวโกะเริ่มแล้วฮะ
ทำไมเรารู้สึกว่า
แล้ว คุณหนูลินนะก็ได้ส่งรูปนี้มาเป็นขวัญกำลังใจให้แก่เรานะฮะ จากนั้นคุณหนูคิวก็ได้สานต่อเจตนารมณ์เป็นสิ่งนี้และแล้วคุณหนูชมพู่ก็ได้วาดสิ่งนี้ออกมา หนูอัญสลีนก็เลยจัดให้ฮะเป็นแบบนี้
กลับมา
แต่งไง
อยู่ จะกลับมาหนูชมพู่หลุดเหรอ
หนูชมพู่มันยังได้อยู่
เอ้า
หนูชมพู่หลุดเกม
หนูชมพู่ไม่หลุดอ้าวคุณหนูชมพู่หลุดเหรอคะในเกมเหรอ
เกมหลุดเกม
อ๋อใช่คุณหนูชมพู่หลุด
เข้าใหม่ค่ะเข้าใหม่เข้าใหม่
เข้าใหม่เข้าใหม่เข้าใหม่ คุณหนูคิว
มาฟู
อะไรอ่ะ
อ๋อมาฟูมาฟู
เดี๋ยวนะไม่คุ้นเลย
เรารู้สึกว่า
เราได้ต่อจากคานาโตะซัง
ไม่คุ้นเลยว่ะ
ไม่รู้สึก
แต่เราไม่ได้เขียนคำว่ามาฟูมาฟูแค่นั้นแหละ
มาฟูฟูคืออะไรมาฟูฟูคืออะไร
มาฟูมาฟูซังไง
ไอ้วันนี้มันเป็นมาฟูฟูไง
ว่าร้องเพลง
ก็ยังร้องเพลงอยู่แหละก็สื่อว่าร้องเพลงเลยถูกต้องแล้วเราไม่ได้เข้าใจผิดจริง
แต่ว่า
ทำไมเราไม่
กลายเป็นคุณพ่อบ้านไปแล้วอ่ะ
เหลือแค่หน้าคุณพ่อบ้านกับแขน
เราได้ต่อจากคุณกันเลย
แล้ว
เราเด้งออกมาแล้ว
อ้าวคุณหนูคิว
ทำไมมัน
คุณหนูคิวเด้งออกไอ้คุณหนูชมพู่คุณหนูชมพู่เด้งออก
คุณหนูชมพู่คุณหนูชมพู่ เข้าใหม่ได้ไหมคะ
เข้าใหม่ได้ไหมคะ
มันกลายเป็นสร้างห้องใหม่ไปเลยค่ะ
อ้าวตายแล้ว
ลิงก์เดิมเข้าลิงก์เดิม
น่าจะต้อง
ต้องให้เราเล่นจบก่อนหรือเปล่า
เออเออเอออาจจะใช่
เดี๋ยวมันนางเงือกได้ไงวะ
<laughs> กลายเป็นนางเงือกไปแล้ว
นั่นน่ะสิ <laughs> กลายเป็น
<laughs>
ใช่
งั้นเราจะปิดไมค์แล้ว
คานาโตะซังร้องเพลงกลายเป็นนางเงือก
ดูไลฟ์คานาโตะ
ไม่มาฟูร้องเพลงกลายเป็นคานาโตะซังร้องเพลงแล้วก็กลายเป็นนางเงือก
สื่อสารมาถูกแล้วนะ
เซฟไม่ทันอ่ะอันเมื่อกี้อ่ะ
เออ เซฟไม่ทัน
เฮ้ย
เสพไม่ทันเหมือนกันค่ะ
อ้าว save ไม่นะ ทำไมทุกคน
อ๋อมันคือดวงดาวแล้วก็ชมดอกไม้
save ไม่ทัน
ตอนท้ายมันเหลือแต่แมวกับ
และทุกอย่างก็เริ่มหายไปนะคะ
หญ้า
เราเข้าใจเลยเรารู้แล้วเราเป็นคนวาดภาพสุดท้ายภาพนี้แน่เลยหรือเปล่าวะ
ใช่อาจจะใช่เธอฉันต่อจากใครไม่รู้มันเหลือแค่แมวกับย่า
เราขำรอไว้เลย
ใช่ เราก็ได้เมลกับย่าเหมือนกัน
เราขำรอไว้เลยนะ
นี่ไง
คานาโตะซัง
มือยัง
ยังไม่ได้ต่อจากคานาโตะซังหรอกนะ นี่ไงเราต่อจากคุณหนูลินนะเราดูไม่ออกข้างบนคืออะไรเรียบร้อยฮะ
อะไรเนี่
คุณหนูอัญสลีนได้วาดสิ่งนี้ลงไป
ย เอา
<laughs> แมวไก่ย่านะคะ
เราต่อจากใครเนี่ย
แมวพ่อบ้าน แมวพ่อบ้านและย่าของเขา
แมวพูดว่าแล้ว
<laughs> แมวใส่แว่นกับย่า
เพราะว่าอะไรของเขาอะ
มันก็น่ารักดีแต่ทำไมมันแปลกๆแมวและย่า
อ่ะเราต่อจากคุณหนูเลนี่เอง
แมวกับหญ้ายังไง
และก็ได้แมวและย่ากลับคืนมาหวนคืนสู่หนทางแห่งมินิมอล คุณหนูโยจึงปิดท้ายด้วยสิ่งนี้นะฮะ
บอกเลยว่า ใช่ค่ะ
ปิ๊งเลยอ่ะ
อะไรเนี่ยคนคนนี้ หลุดธีมมากเลยทุกคน มาดูสิ่งที่คุณหนูฟุกาเนะได้วาด
ใช่แล้วเราก็รู้สึกอย่างนั้นเลยว่ามันมีคนคิดเหมือนเราคุณหนูฟุกะเนะ
อืม และแล้ว
ก็คือเขาวาดกันสวยมาก
และแล้ว <laughs> อูแง อูแงไม่นะ และแล้ว
วาดไม่ทันหนึ่งค่ะ
ทำไมเราไม่คุ้นเลยอ่ะ
เราสงสัยคุณหนูอัญจลีนน่าจะเปลี่ยนแหละน่าจะเพี้ยนตรงคุณหนูอัญจลีนนี่แหละ
มีคน
มันเริ่มแล้วฮะ
เริ่มอินอะไรแล้วเนี่ย
แล้วมันก็เริ่มมาเพี้ยนแล้วเรื่อยๆ
อะไรวะ
<laughs> อะไร และคุณหนูอัญจลีนก็ได้วาดสิ่งนี้ลงไป
เดี๋ยวอะไรอะไรก็เป็นคุณพ่อบ้าน
นี่แต่หน้า
คุณ
คุณ
คุณพ่อบ้านมีเสาอากาศ
โอ้ยมีเสาอากาศ
เขาจะเติมหน้ายิ้มให้ตลอดแล้วเหรอเนี่ย เอ้ยน่ารัก
น่ารักน่ารัก
กลายเป็นผู้หญิงไปแล้ว
ได้เป็นผู้หญิงไปแล้วเรียบร้อยนะคะ ทุกอย่างได้จบลงตรงนี้ โอ้ยปวดแก้ม
หัวข้อของหนูอัศลีนนะฮะ
หนูอัศลิน
หนูจะลีนต่อนะ
อ่า
นี่ฮะ ขนม
เหมือน
มันคือคุกกี้กับเค้กแล้วก็เค้กนี่เอง
เหมือนตอนท้ายคัพเค้กมันจะหายไป
ใช่ฮะ แล้วจากนั้นมันก็ ยังถูกต้องอยู่คุกกี้หายไปชิ้นหนึ่ง <laughs>
คุกกี้หายไปชิ้นหนึ่งอะ
คุกกี้หายไปอีกแล้ว ไม่เป็นไร เดี๋ยว คุณหนูยาก ไม่
<laughs>
และแล้วทุกอย่างก็เริ่มดิสโทเลตตั้งแต่อ้าวก็ทำไมคัพเค้กฉันหายไปก่อน
คัพเค้กหายไปแล้ว
คัพเค้กหายไปแล้วครับ
และแล้วอ้าว เชอรี่สลับที่ด้วยคุณพระ
ส่งเดลิเวอรี่แล้วก็เดลิเวอรี่แอบกินไปแล้ว
เรียบร้อย
มีคนกินไปแล้วไง
กลับมาไอ้คัพเค้กก็ยังหายไป
คนกินไปแล้วไง
กินไปแล้ว
อ่า
เนี่ย
คุณดูไหน
หวนคืนสู่มินิมอล
ก็ยังดีที่คุณอุสยะเติมเชอรี่มาให้ แล้วคุกกี้เรากลายเป็นจานเฉยๆโอ๊
เฮ้ย คุกกี้กลายเป็น คุกกี้กลายเป็นจานวิวัฒนาการได้อะ
ยคุกกี้ของฉัน
คุกกี้วิวัฒนาการได้
ขนมเค้กคุกกี้
คัพเค้กนี่น่าจะโดนกินระหว่างทาง
ก็โอเค
หนูไดมอนด์มาแล้ว
เอออันเนี้ย
โดนกินระหว่างทางแน่นอน
อ่ะ
นี่แหละ
อ๋อ
เฮ้ย
ฮะ
ไม่คุ้น
คุณหนูไดมอนด์
เราได้อันนี้เป็นภาพสุดท้ายมันเหลือแต่แอปเปิลตอนสุดท้าย
เลย
ใช่ฮะ อีกอันลืมโอ้ยพระเจ้า
เดี๋ยวนะอีกอันนึงนี่มันแครอทแครอทกับส้มใช่ไหม
ต่อนะฮะที่คุณหนูชมพู่
สับปะรดแครอทส้มแอปเปิลใช่ไหม
ใช่
ใช่สับปะรด
ใช่ค่ะ
ส้มแครอท
แต่อันนี้ว่ามันเป็นแครอทกับส้มแครอทกับส้มอ่ะ
และแล้ว แครอทส้ม
เราเอง เราลืม
แล้ว มันจะเริ่มหายไปทีละอันนะฮะเหมือนของคุณหนูอัญสลี
แครอทกับส้ม คือ แบบว่า
เหลือก้อนเดียว
ตัว
คืออันเนี้
คานา
ญี่ปุ่น
ยจำ
โตะซัง
เลย
ได้เลย
ก็เลยนั่นเราได้รูปต่อจากคุณพ่อบ้านด้วยหรือเปล่าเนี่ยเราเนี่ย
เฮ้ย เฮ้ย
ไงไง
ใช่เลย
มันเป็นเฮ้ยเดี๋ยว
ว่าโตะไม่ทันแล้วว่าจุดนั้นนี่เลิศ
รู้สึก เกลียดซาซิมิ
อย่างน้อยก็ยังมีแอปเปิล
ยังมีแอปเปิลอยู่นะใช่พวกเธอทำได้ถูกแล้ว
แต่ว่าตอนแรกมันเป็นส้มกับแครอทไม่ใช่เหรอ
อ่าเราได้ต่อจากคุณโมโย
นี่คุณหนูโยนี่ได้เติมโต๊ะกลับมาอีกครั้ง
ใช่ใช่ใช่ อ่าไม่ใช่เหรอ
งั้น
อ่าต่อจากคุณโนฟุกาเนะนี่เองสุดท้าย
ก็ยังมีโต๊ะแล้วโต๊ะสมบูรณ์แล้วนะฮะ จากนั้น นี่ฮะโต๊ะเราก็เหลือสองขาเหมือนเดิม
สรุปก็คือสับปะรดผู้ถูกลืมค่ะ
สับปะรดลืม
สับปะรดได้แครอทหายไปกลางทางกันระหว่าง delivery มีคนกินไปแล้ว
อันนี้คือใคร
เราไม่สามารถ
นี่คือใคร
เราลืม detail
อันนี้ลิโก้ปะลิโก้
เราไม่รู้จักเราเลยแบบลงสีคุณหนูลงสีผิดหรือเปล่า
แล้วนี่ แล้วดูเราวาด แล้วดูเราวาด
เดี๋ยวสิ่งที่เราได้ เดี๋ยวทำไมมันเริ่ม deteriorate ไปเรื่อยๆมันจะเริ่มผิดเพี้ยนไปตั้งแต่ใครแล้วเนี่ย
ตั้งแต่เราแล้วค่ะ
เราจะไม่ได้เราไม่รู้ว่าใคร
ทำไมคานาโตะซังเหลือแค่เนี้ย
คานาโตะ
หนูฟูกันเนะ
ของเขา
เหลือแค่ลิฟต์เหลือแค่แว่น และแล้วคุณหนูไดมอนด์จึงสานต่อด้วยการวาดมันเป็นคานาโตะซัง
เหมือนเดิม
โอเคค่ะเหมือนเดิม คานาโตะซังก็เลยวาดสิ่งนี้ครับก็เป็นตัวเขาเหมือนเดิมที่สมบูรณ์นะฮะ
ยังเป็นคานาโตะซัง
หนูสวากะก็เลยสานต่อนะฮะ
โอเค
นี่เลยฮะและนี่คือผลงานของเขา เอ๊ะทำไมมันช้าจังเว้ย
วาดนาน
โหลดนานอะ คานาโตะซังต้องกดเปิดไหม คานาโตะซังต้องกดเปิดไหม อ๋อรู้แล้วทำไมมันโหลดนานเนี่ย
ทำไมฮะเน็ตเขาช้าเหรอ
ไม่เขาจะมีเหมือนเป็นปุ่มกดทีละปุ่มเลยแบบทีละรูปทีละรูป
นะฮะนี่นะฮะ เราก็เลยเติมตัวให้คานาโตะซัง แล้วคุณหนูคิวก็เลยคานาโตะซังเปิดเถอะ
คุณพ่อบ้าน
จบลงเพียงเท่านี้รูปแรกมันคืออะไรอะเนี่ย โอเคจบไปอีกหนึ่งรอบ เขาจะเริ่มตอนกี่ทุ่มเนี่ย